บ้าน เพ็ชรฐกฤต ชีวิตนอกจอเป็นเกษตรกรเต็มตัว ชีวิตนอกจอเป็นเกษตรกรเต็มตัว บ้าน เพ็ชรฐกฤต เปิดฟาร์มกับแฟนสาวซื้อที่ 6 ไร่สร้างเรือนหอที่ ต่างจังหวัด เพชรทอฐานกอไก่รอเรือตอเต่าทำสวนสร้างฟาร์มกับไมค์ทาริกาโชว์ผลผลิตเยอะมาก ช่วงสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาทำเอาทุกคน ได้รับผลกระทบกันไปตามๆกันรวมถึงคนในวงการบันเทิงอย่างนักแสดงหนุ่มเพ็ชรฐกฤต ที่หันไปรับบทชาวสวนจริงๆ ลงมือลงแรงสร้างฟาร์มของตัวเองขึ้นมา หลังจากไปดูงานมาแล้วที่บ้านสวนของแฟนสาว ไมค์ทาริกาที่จังหวัดชลบุรีจนติดใจ ซึ่งฟาร์มของหนุ่มเพชรนั้นอยู่ที่จังหวัดชัยนาทแล้ววันนี้ฟาร์มก็ออกผลผลิตเยอะมาก ตามที่หนุ่มเพชรบอกว่าอย่าถามว่าปลูกอะไรบ้าง เพราะเยอะมากๆ ทั้งผลไม้ และดอกไม้สำหรับฟาร์มแห่งนี้ที่เพชรได้ร่วมสร้างกับแฟนสาวนั้น จะเรียกว่าฟาร์มรักก็คงไม่ผิดเพราะว่าทั้งคู่ช่วยกันสร้างและดูแลไปด้วยกันตั้งแต่ยังเป็นที่ดินเปล่าๆลงทุน และลงแรงไปเยอะมาก ตามที่หนุ่มเพชรได้โพสต์ภาพล่าสุดให้ชมกันพร้อมกับแคปชั่นว่า ทำสวนก็จะมองมอง กันหน่อยเป็นส่วนผสมเล็กๆ ปลูกสารพัดสิ่งโดยน้องมันเทริเคอร์เรามาบุกเบิกทำกันตั้งแต่เป็นฝืนดินโล่งๆเลยครับ อุปสรรคเยอะมากๆ ช่วงที่ผ่านมาหลักๆ ที่นี่เป็นเหมือนบ้านอีก หลังที่ส่วนมากพอว่างจากไม่ได้ทำงานในช่วงโควิดจะใช้เวลาอยู่ที่นี่ปลูกที่กินกินที่ปลูก จากคนไม่เคยคิดว่าตัวเองจะทำได้วันนี้ผมเริ่มแล้วครับ The FLORIMELFAIM ซึ่งถ้าต้นไม้โตและออกดอกเต็มที่ฟาร์มแห่งนี้ คงจะสวยร่มรื่นขึ้นอีกมาก แถมวิวข้างหลังที่เป็นภูเขา เรียกว่าบรรยากาศดีจริง ๆ อีกไม่นานแฟนๆ คงจะได้เข้าชมความสวยงามที่ฟาร์มแห่งนี้กันแน่นอน ไมค์เพชรชื่นใจสร้างฟาร์มด้วยความรักสุดอบอุ่น ทุ่มสุดตัวบุกเบิกตั้งแต่เป็นที่ดินเปล่า ลงทุนลงแรงกันแบบสุดตัวสำหรับคู่หวานพระเอกหนุ่มเพ็ชรฐกฤต และแฟนสาวคนสวย ไมค์ทาริกาสร้างฟาร์มแห่งความรักชื่อว่าเดอะโฟลิเมล